ก็อวยพรด้วยใจจริงนะครับผม วันนี้อากาศก็เย็นๆสบายนะครับวันนี้ มีผู้ป่วยติดเตียงในคุ้มบ้านผมนี่อยู่ประมาณสัก สองคนสามคนนะครับในคุ้มตรงนี้ แต่ทั้งหมู่บ้านก็หลายคนอยู่นะครับเป็นทั้งกระดูกทับเส้นบ้างนะครับผู้สูงวัยบ้างป่วยติดเตียงบ้างก็เยอะอยู่นะครับ ครั้งก่อนก็ไปแจกอยู่ที่ ยี่สิบชุดนะครับครั้งก่อนนั้น ไปกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ ชุดนี้ก็เลยมาแต่พระมหาแล้วก็ทิดบีมนะครับพระที่ช่วย ในวัดเยอะมากแล้วท่านพระ ทิดบีมนี่ก็สึกแล้วนะครับ สึกเพื่อไปช่วยงานนะครับพ่อแม่เนาะ ตอนนี้ก็ได้มาช่วยเหลือทางวัดนะครับมามีจิตอาสาช่วยเหลือทางวัด ผมก็ได้วิ่งไปรับถุงยังชีพกันตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ มา แจกจ่ายช่วงเย็นนะครับวันนี้วันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะแจกชุดหนึ่งก่อนนะครับ
ระหว่างน้ำเร็วให้นะ ดูอะไร
ต้องฟิล์มฟิล์มไม่ได้พ่อครูเลยเสีย
เรื่องที่เขา
<chuckles>
เพื่อนรู้แล้วว่าวีเพื่อนเรียนช่างอะไรมา
<chuckles>
ยกอะไรมาเพื่อน
ตุ้ยก็ไปผูกแล้วเท่านี้
ไม่ได้ไปนะครับผมดูแลสวนเกษตร